ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ พบกับช่องนาที Channel นะครับเดี๋ยวผมจะพามา ชมสวนแตงนะครับ สวนแตงร้านเดี๋ยวจะพาไปบอกกับไปคุยกับเจ้าของสวนนะครับเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นทำสวนเกษตรนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้เมื่อนี้สิมาขอชมสวน
ครับผม
สวนแตงนะครับให้อ้ายพายางเลาะเบิง การเฮ็ด การหยัง
นี่กับปลูกหน้าที่สองไร่ครับ
สองไร่บ่ครับเนี่ยโอ้สองไร่ลง
ครับ เบิดกับสามป๋อง
ลงทุนหลายปานใดครับ
สามหมื่นกว่าบาทครับ
รวมหมดเล่นบ่ครับ
แม่นครับ ทั้งพยางทั้งวางระบบน้ำทั้งเอียง
อืม ครบเสร็จเลยลง
ค่าปุ๋ยค่าพันธุ์
ลงทุนสามหมื่น
สามหมื่นกว่าๆครับ
อืม
ทุนได้คืนแล้วล่ะครับช่วงนี้ราคาแตงก็โอเคแน่
ราคาแตงก็ดีอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
แล้ว เหลือแต่อย่างเดียวก็คือเหลือแต่ไอ้ กำไร
เออเหลือกำไรได้ทุนแล้วมั้งครับ
ไอ้ทุนแล้วครับเหลือแต่กำไร
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกแตงเพิ่น อย่างงามครับ ไปไปย่างพาไปย่างเบิ่งนะครับ
อันนี้โรคเหี่ยวเขียวที่ขึ้นหลายคือเฮาใส่ปุ๋ยหลายเด้อครับ
มันเหี่ยวมั้งครับ
แม่มันสิเหี่ยวเขียวต้นมันลำต้นมันสิแตก
อืม
คือหนึ่งปุ๋ยสองโรคเชื้อรา มันจะเป็นเหี่ยวเขียว
โอ้นี่บ่มันเหี่ยวแบบนี้บ่
แม่นอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งเงามัน ลำต้นสิแตก
อืมลำต้นมันแตกไปดิ
ลำต้นแตกล่ะคือเฮาใส่ปุ๋ยหลายเฮาเร่งปุ๋ยหลายก็เป็นเหี่ยวเขียว ครับ
ตอนนี้ได้ทุนขึ้นแล้วมั้งครับ
ได้ทุนขึ้นแล้ว
ลงทุนไปเนี่ย
แม่นครับ ก็คือที่ปลูกรอบสองซ้ำของเก่า นี่บ่ได้ฉีดยาเด้บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงจังว่ามันตะปุบตะปั๊มจังซี่ตะ มีห้อยตะปุ่มตะปั๊มคือแมงวันทองมาขี่ใส่
อืมบ่บ่ได้ฉีดยา
จังซี่
ปลอดสารกินได้เลยครับเนี่ย
แมงวันมาขี่ใส่
บ่ล้างก็กินได้
บ่ล้างให้กินได้เพราะบ่ได้ฉีดยาฉีดแต่น้อย แมงแคงมันบินเต็มเลย เอาแมงแคงไปก้อย
เออนี่ครับ วัยรุ่นเนาะมาทำเกษตรครับนี่
อันนี้ใบจุดๆนี่คือบ่ได้ฉีดยาคือมันเป็นล่าน้ำค้าง
ลาน้ำค้าง
เพราะผมไปขับเคอรี่ช่วงนี้
<laughs>
<laughs> ก็เลยบ่มีเวลามาดูแล
บ่ ปลูกไว้ก็ได้ขายคือเก่าเนาะ บ่ค่อยได้ไอ้นั่นบ่ครับ
แม่นบ่ค่อยได้ดูแลอย่างเงี้ยเราดูแลเบื้องต้นมันแล้วมันสิขึ้นเองมัน
บ่ค่อยบ่ต้องมาเบิ่ง บ่ต้องมาเบิ่งซ้ำซากเนาะแม่นบ่ก็มีเวลาไปเฮ็ดทางอื่น
เฮาวางระบบน้ำไว้ให้เรียบร้อย
อืม อันนี้เพิ่นก็วางระบบน้ำไว้หมดแล้วรอบหน้าปลูกได้อีกเลย
รอบหน้าสิคือสิขากำจัดล่าพื้นมันก่อนนะเพราะเขาผ้าใบเฮามันแพง เฮาเฮ็ดไว้แล้วคือข้างเฮาเฮ็ดไว้แล้ว
อืม
<coughs> รอบหน้า
บ่ต้องอั่นก็
ลงทุนประมาณหมื่นกว่าบาทกะ
ลงทุนหน่อยกว่าเก่ามาบัดนี้
แม่นรอบหน้าคือกำไรเต็มที่เลยบัดนี้ได้ราคาถุงละหกสิบบาทก็คือกำไร จังซี่เขาเจ้ามื้ออื่นเขาเจ้ามาเก็บมื้ออื่นก็มาเก็บเลย
โอ้นี่ครับ มื้อก็มาเก็บมานี่
แม่นครับ
นี่ แม่บักใหญ่
มื้ออื่นสิใหญ่กว่านี้ส่ำแขน
ลงลงทุนสี่สามหมื่นกว่านี่ยอดขายสิ
เป็นแสน
ถึงแสนมั้งครับ
ถึง
ถึงยุ่นบ่รอบนี้
มีแต่ตัวเลขมีแต่ตัวเลข
อืมแต่ว่า
แต่ว่ากำไรกำไรคือนับมื้ออื่นกำไรคือสิได้อยู่ดอกจักสามหมื่นนี่ละกำไร
มืออื่นคิดว่าประมาณสามหมื่นบ่
มื้ออื่นคิดว่าน่าจะเขาจะโอนมาน่าจะสองหมื่น
โอ้สองหมื่นครับ ก็เหลือชุดต่อไปอีก
แม่นครับ
โอ้พี่ครับ หน่วยเงา
มันเหี่ยวเขียวหลายนี่ผมไม่ได้เตรียมพื้นดี
ผมว่าแม่นมัน
มันสุดข้างสุดข้างตลอดนะครับ
ฮ้อนแดดไหม
ตามจริงมันสิพุ่มมันสิเป็นพุ่มกว่านี้
อืม
บักแจมันสุดมันสุดปลายแล้ว
มื้อนี้ว่าชมสวนแตงครับ
เก็บได้อีกประมาณสองเทื่อก็ ถือว่าแทบจะไม่มีบักแตงแล้วล่ะ
สิเก็บได้อีกจักจักรอบเนี่ย
ประมาณ สี่รอบ นี่เบิ่งสุดปลายแล้ว เพราะบักแตงยอดสุดแล้ว ถ้าผมอยู่นี่ <coughs> บักแตงสิเก็บได้ประมาณ ฮอดสิ้นเดือน เพราะเราต้องฉีดยาไปเรื่อย อันนี้ให้พ่อดูแลเพิ่นยังดูแลบ่ทันได้เป็นเด้อ
เออ เจ้าของบ่อยู่แล้ว
วางไปครับโลเคอรี่
ก็เป็นหมากดกอยู่ครับเดี๋ยว
มีเกือบทุกขว จะถือว่าคุ้มค่าอยู่บักแตงมันได้ขึ้นมันได้ทุนขึ้นเร็ว
บ่ขาดทุนแน่นอนเนาะ
อ่าถ้าราคาส่ำนี้บ่มีขาดทุน แต่ราคาถ้าสามบาท
ช่วงนี้แตงกำลังแพง ผมไปตลาดเมื่อวานสามหน่วยยี่สิบบาท แตงกำลังมีราคาว่าซั่น
ขนาดอัดปุ๋ยใส่เด้ขนาดยังส่ำนี้
เอาไอ้ฝากบอก
ครับเอฟ
อ่านผู้ที่
ซี อ่าก็
จะมาเฮ็ดสวนแตงนะครับเป็นจั่งใดเป็นตาเฮ็ดบ่
ก็หาตลาดไว้ก่อนก่อนสิปลูกอะ
หาตลาดไว้ก่อน
แม่นก่อนสิปลูกต้องหาตลาดไว้ก่อน
มีตลาดรับรองครับนี่
อันนี้มีตลาดรับรองมีคนมารับเองบ่ได้แพ็คเขาเจ้ามารับเองเลย
มีตลาดแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เนาะเพื่ออยากเป็น
ติดต่อได้
อยากเฮ็ดนำนะ
ศูนย์แปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ สามสองสามเจ็ด
<laughs> บ่เร็วแท้ เอาเอาไม่เอาไม่ครับเบอร์ยังก็
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
สามสองสามเจ็ดครับ
สามสองสามเจ็ดนะครับผู้ใดอยากเฮ็ดสวนแตงแตงล้านนี่คือเพิ่นนี่
สิหาตลาดให้
เออครับเพิ่นสิหาตลาดให้
บ่บ่คิดบ่คิดหัวคิว
บ่บ่ได้คิดอิหยังนะครับให้ความรู้ให้คำปรึกษาพร้อมเนาะ
รถเขามาเล่าเรื่องเลยครับ
เพิ่นก็เป็นวัยรุ่นนะครับเฮ็ดเกษตรคือกันครับนี่
พอและบ่นะฟังหน่อย
พื้นที่สองไร่
เดี๋ยวไปฝากพี่น้องนี่
ได้กำไร รอบละพูดแล้วครับ ยอดขายเป็นแสนแล้วครับสองไร่นี่แม่นบ่ไอ้
แม่นยอดขายเป็นแสน
ยอดขายเป็นแสนเนาะแต่ว่าลงทุน
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นสี่หมื่นเนาะ
รอบที่สองมันจะได้กำไรน้ำพวกกันนี่แหละ
แต่รอบสองก็
เขาปลูกมันเก่าแต่เขาต้องดูแลให้ดี
ลงทุนหมื่นกว่า ลงทุนหมื่นกว่าเนาะรอบรอบต่อไป
อย่าไปเชื่อคนอื่นว่าปลูกรอบสองบ่ได้อย่าไปเชื่อเขาปลูกมาแล้ว ถ้าไปลื้อเฮ็ดใหม่
อ่าครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อเบอร์โทรก็ตามนั่นแหละครับ ครับ สวัสดีครับ